นันสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาปราลกกันท้งเรื่องกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้คนไม่มีลูกเพราะว่ามีคนหลายคนที่จะบอกว่าแต่งงานมาตั้งยี่สิบปีบ้างสิบปีเสร็จบ้างหาลูกไม่ได้แล้วก็มีส่วนมาก เมื่อขอร้องขอให้มีลูกอันนี้ตมาก็จนใจเพราะว่าท่านขอผิดที่เมื่อการขอให้มีลูกต้องไปขอกับคนที่เคยมีลูกมากๆแต่แตมาชาตินี้เกิดมาไม่มีลูกกับแม่เลยเคยไม่ไม่เคยมีแม่ให้มีลูก ก็เลยไม่ทราบว่าคนที่เขามีลูกเขามีปฏิปทาแบบไหนจึงมีลูกแลวไม่สามารถจะให้ใครได้ฉะนั้นขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> ที่ท่านเคยมาขอลูกแล้วก็ผิดหวังว่าท่านที่ไม่มีลูกกําลังจะมาขอให้มีลูกกับโปรดทราบว่าตมานั้นเป็นคนไร้สมรรถภาพในด้านมีลูก แม้แต่แม่ของลูกก็ยังหาไม่ได้ก็เลยไม่รู้เศร้าลูกและเขาทำกันยังไงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุมมารเนื่อความมีอยู่ว่าในสมัยหนึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในเพสะกัลาวันแม่ชื่อเพราะเพสะกาลา ไอ้กระลาเนี่ยมันอะไรขเขาแปลว่ายัางไงก็ไม่ทราบไอ้วันเนี่ยแปลว่าะป,ะปะ่าหมายความนี้อยู่ในป่าทรงปราบระโพธิราชกุกม,มารให้เป็นเหตุสมบเด็จพระบรมโลกเชชินทรงตัดเรื่องนี้ณนะความตอนตอนน้นมีอยู่ว่าท่านโพธิราชกุม,มารความจริงคนนี้ทราบไป้วยนะันบรรดาญายโยมพุทธบริษัท และแตาเพื่อนพิสุจน์ท่านมานนี้กําลังรับฟังเพราะว่าโพธิราชชูม,มานี่เป็นคนใจร้ายมาตั้งแต่ชาติก่อนและใิสัยความร้ายของท่านก็ร้ายติดมาตั้งชาตินี้นั่นเป็นอย่างนั้นเมื่อท่านมาเป็นลูกของกษัตริย์ก็หวังจะสร้างประสัทรอยู่เองให้มันสวยสุดงานตามความพอใจ จึงไนี้หาช่างมาออกแบบประสาทในเมื่อเป็นที่ชอบใจแล้วก็ไปหาช่างมาทําการก่อสร้าง <c oughs> ช่างคนนี้ก็สร้างเก่งมากสร้างแล้วดูมาว่าประสาทหลังนี้จะลอยอยู่บนอากาศไม่ปักอยู่กับพื้นดินไม่ติดพื้นดินเห็นเป็นมหัศจ,จัยรท่านโพธิราชจุกมายก็มีความรู้สึกอยากจะทราบ ว่าถ้าประศาสน์หลังนี้มันเป็นหลังเดียวในโลกจะเป็นของอัศจรรย์มากก็ไม่แน่ใจว่าในช่างคนนี้จะสร้างประศาสแบบนี้มากี่หลังแล้วฉะนั้นจึงไปเรียกในช่างมาแล้วก็ถามว่าช่างประศาสตร์ประเภทนี้เธอทํามากี่หลังแล้วหรือว่าทําหลังนี้เป็นหลังแรกในชีวิตของเธอ นายช่างก็บอกว่าประสาทประเภทที่ทําให้เห็นว่าลอยนาอากาศเพิ่งทําเป็นหลังแรกในชีวิตหลังนี้ไปแนเป็นหลังแรกท่านโพธิราชกุมารก็ชมเป็นการให้กําลังใจแล้วก็ให้รางวัลเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> แล้วก็บอกว่าแต่ประสาทหลังนี้แล้วเสร็จเมื่อไราก็บอกด้วยนะความจริงไม่ใช่คิดอยากจะอยู่เร็ว ได้อยากจะฆ่าในช่างื่อมีความรู้สึกว่าถ้าช่างคนนี้ยังมีชีวิตอยู่เธออาจจะไปสร้างให้คนอื่นหลายๆหลังฉะนั้นบ้านของเราก็เป็นบ้านที่มีความไม่อัศจรรย์ถ้าบังเอิญมีบ้านหลังเดียวที่เราอยู่เราอยู่ชาวโลกเห็นว่าปราสาทหรือบ้านของเรานี่เป็นสิ่งอัศจรรย์มากอันนี้แค่จเจ้าเดียวเด่นของตัว ก็คิดฆ่าเขาจึงไม่คิดในใจว่าหนึ่งเราฆ่าช่างนี้ได้ก็ดีแต่การที่สองรือว่าตัดมือตัดเท้าของเธอซสก็ดีเธอทําไม่ได้แต่การที่สามควักลูกตาเสียได้ก็ยังดีวงความว่าถ้าไม่ตายก็อย่าตัดแขนแตัดขาหรือควักลูกตาถ้าควักลูกตาแล้วตาไม่เห็นช่างก็ทํางานไม่ได้ แต่ว่าความลับมันไม่มีในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านโพธิราชกุมารน,นี่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าเหมือนกันรักใคร่ชอบพอกันมากเป็นคนรุ่นราวเขาเดียวกันจึงปรารบเรื่องนี้กับราชกุมารองนั้น <c oughs> ราชกุมารองนั้นฟังแล้วก็ตกใจคิดว่าโพธิราชนี่ไม่น่าจะเลวซามขนาดนี้ ของดีมันไม่มีที่สุดในโลกโลกไม่หาที่สุดไม่ได้ช่างคนนี้ว่าดีอาจจะมีช่างคนอื่นดีไปกว่านี้ก็ได้วันหนึ่งเห็นปลอดคนจึงเรียกช่างมกากระซิบว่าว่าบอกว่าถามว่าเวลานี้เธอทำปร,ร,สระสาทหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังช่างก็กราบทูลให้ทราบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ ท่านพระราชกมุมารองนั้นก็บอกว่าที่หลังจําไว้นะถ้าโพธิราชกมุมารมาถามว่าราสารหลังนี้เสร็จแล้วอย่างเธอบอกว่ายังไม่เสร็จนะเพราะว่าถ้าบอกว่าเสร็จแล้วเมื่อไรเธอจะตายจะบอกความเป็นมาที่โพธิราชกมุมารปรากกับพระองค์ทราบในช่างเมื่อทราบแล้วก็ระงับเป็นความลับ หลังจากนั้นมาเมื่อโพธิ์ทิชกิราชกุม,มารมาถามก็กลับเรี่ยนให้ทราบว่ายังไม่เสร็จพระเจ้าค่ะส่วนใหญ่น่าเสร็จแล้วแต่ส่วนที่มีความสําคัญมากจริงๆยังไม่เสร็จถ้าส่วนนี้เสร็จประสาทนี้จะเห็นเป็นมหัศจรรย์มากเขาจะเห็นรอยเด่นนา,ากาศจะเป็นของธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งมาหาัศจรรย์เป็นนิมิตอัศจรรย์จะมียิ่งไปกว่านั้นแต่สิ่งนั้นจะไปยังไงข้าพระเจ้ายังยังไม่กราบทูลก่อนในเมื่อเสร็จแล้วพระองค์จะทรงทราบเองว่าเป็นของมาหาัศจรรย์ที่สุดแต่ว่าสิ่งที่จะทําทต่อไปนี้ต้นใช้ไม้มีความเบามากแต่ก็ไม่มีแก่นเป็นไม้ที่แห้งสนิทขอพระองค์ได้ทรงโปรดสั่งให้บุคคลหามาให้ด้วยพระเจ้าค่ะ <c oughs> เป็นอันว,าว่าพระทธ่านโพธิราชก็หลงกลสั่งให้คนใชท้ที่คนที่หาไม้แห้งสนิทมาแล้วก็เป็นไม้ทมี่ไม่มีแก่นมีความเบาสูงเอามามอบให้กับนายช่างนายช่างก็กราบทูลว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจึงกว่าข้าพเจ้าจะกราบทูลให้ทราบวาประสาทหลังนี้เสร็จ ขอพระองค์จงอย่าให้ใครเข้ามาในที่นี้ถึงแม้แต่พระองค์เองก็เช่นเดียวกันจงอย่ามาในที่นี้เพราะว่าข้าพระเจ้าจะต้องทําในห้องเงียบๆเพราะเป็นสิ่งมาสจารย์ละเอียดละออมมากถ้ามีคนเดินผ่านไปผปนมาปราสาทจะไหวตัวความคิดเจรางเลือนผลจะไม่เป็นไปตามนั้นเพราะหลังนี้ตั้งใจให้สร้างเป็นของมาสจ,าจ,จั์จริงๆ จะส่งคนที่จะเข้าออกได้ก็คอยเป็นพัญญาข้าพเจ้าองค์เดียวเป็นคนส่งอาหารท่า <c oughs> นโพธิราชกุม,มารหลงกลก็ปฏิบัติตนตามนั้นนายช่างก็เข้าไปในดํำห้องห้องหนึ่งเป็นห้องลับทำนกยนต์หมายว่านกอะไรก็นกพยนตก็หมายว่าทําเป็นรูปนกขึ้นมา บรรจุคนนั่งได้ประมาณทักสิบคนพร้อมทัพสัมภรพโอคนเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งพัญญาว่าวันนี้กลับไปแล้วของอะไรที่มีอยู่พอจะขายได้ให้ขายให้หมดนำเงินติดตัวไว้แล้วก็วันพรุ่งนี้นำทรัพย์สมบัติคือเงินทองที่พอติดตัวไปได้ที่มีอยู่มาด้วย เอาลูกของเรามาด้วยแล้วมาเงียบๆไม่ต้องบอกใครต่การขายบ้านขายช่องก็ไม่ต้องบอกใครว่าเรื่องอะไรเมื่อนางทำแบบนั้นแล้วในตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็เอาลูกกระพัญญาเข้าไปนั่งในท้องในท้องนกนกพยนทรัพย์สมบัติพอควรใส่นั้นพอไปได้ก็เข้านกพยนต์ ขึ้นขี่นกพยนต์ขับออกทางหน้าต่างบินไปไปมาผ่านในที่สุดในช่างคนนั้นก็ไปเป็นพระราชาในเมืองนั้นซึ่งเวลานั้นคนมันน้อยคนที่มีปัญญาม,มากก็ไม่จะได้เป็นผู้ปกครองประเทศประเทศเล็กๆเพรน่นว่าเจ้าหนะ้าที่เห็นในช่างหนีไปเรื่องนี้ก็หมดกันไปโพธิทราชากุมารก็ฆ่าเขาไม่ได้ มาในตอนหนึ่งท่านโพธิราชภูมานำริในใจว่าเราแต่งงานมาหลายปีกับพัญญาคนนี้อาจจะมีพัญญาหลายคนก็ได้แต่ก็ไม่เคยมีลูกกับเขาต้องการจะหาลูกสืบตระกูลจึงให้นคนเมรัตนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากพระเวทตากป่ามาหาวันนั้น แล้วก็สั่งให้คนปูผ้าขาวจากประตูวังถึงประตูกำแพงถึงประตูวังขอโทษจากประตูวังที่ประทับมาถึงกำแพงวังทางเข้ากำแพงตั้งแต่หน้าประตูเข้าไปเจ็บบ้านเลยแล้วกันเวลาที่ให้ในให้เจอคนใช้ปูผ้าขาวนึกในใจ ว่าถ้าเราจะมีลูกหญิงหรือว่าลูกชายคอยองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมสาสัดาเดินบนพระขาวกับพระสงฆ์ถ้าเราจะไม่ได้ลูกขอยพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์จงอย่าเดินบนพระขาวเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพระสงฆ์มาถึงประตูกำแพงวังก็ทรงหยุดยืนไม่ก้าวต่อไป ท่านโพธิราชกุม,มารก็รัตนาองค์สมเด็จไปจอมใจคอยเดินบนพรเขาวสมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้าก็ม,มาเดินมองดูพระอานนุ์พระอนทนนั้นเป็นพระที่ฉลาดมากแค่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าม,มองหน้าก็เข้าใจจึงได้ตรัสกับพระเจ้าโพธิราชทุกุมารว่าคอยรื้อผ้าขาวออก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเดินบนผ้าขาวท่านโพธิราจุกุม,มายก,ก็สั่งให้คนรื้อผ้าขาวออกมาแล้วก็รัตนาองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าให้สเสด็จไปสู่พระราชฐานเมื่อไปถึงนมัสิการแล้วนัทถาวายอังคาดคืออาหารแก่องค์สมเด็จพระปฏิบแก้วและบรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหมดเสร็จ ตอนที่พระพุทธเจ้าจะโมทนาท่านโพธิราชกุมารยังเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> กราบทูลว่าข้าพุทธเจ้าทรงกระหาวะพระองค์สามวาระวาระแรกขณะที่อยู่ในคันมันดาก็ถว,วายบังคมไหว้พระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งอันนี้สงสัยไม่กัน เวลาที่ท่านไหวพระเจ้าในท้องนะใครจะมองเห็นแต่เข้าใจว่าโพธิราชชุกม,มานอาจจะรักชาติได้สักหนึ่งชาติจิงกาทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกกรสาาชโนราั้รที่หนึ่งไหวพระองค์มาตั้งแต่อยู่ในท้องและครั้งที่สองเมื่อคราวเป็นรุ่นหลุมก็ได้ไวายนมาสการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถวายน้ประดารเวลานี้ครั้งหนึ่งอยากจะทราบว่าเพราะเหตุใดองค์สมเด็จไปจอมใจจึงไม่ทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนพระเขาที่ข้าพระเจ้าผู้รับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธติการตัดแามว่าพธิราชกุม,มารแต่ถาคตอยากจะทราบว่าก่อนที่พระองค์ จะปูผ้าขาวให้คนให้อัตถาคตเดินขณนะที่สั่งให้คนปูในคิดอะไรพ <c oughs> ห้โพธิราชจุกมานก็จัดตามความเป็นจริงว่าข้าพระเจ้าคิดอย่างนี้ด้วยว่าข้าพระเจ้าไม่มีบทแต่งงานมาหลายปีแล้วหาลูกกับเขาไม่ได้เกรงว่าจะไม่มีลูกเสียแตะกูล จิงตัดสินใจตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าจะได้ลูกหญิงก็ดีจะได้ลูกชายก็ดีขอให้สมเด็จพระจินสีทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนภรเขาวถ้าหักว่าจะไม่ได้ลูกขอองค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าจ,ง,จงไม่เดินบนพรเขาวและผู้มีพระพาา่าเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตัดว่าราชกุม,มาร พราะเหตุนั้นแตถาคตจงไม่เดินบนพระขาท่านก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎิการทัว่าพระราชโอมานการที่พระองค์จะไม่มีโลกคราวนี้ก็เพราะว่าพระองค์เป็นคนมีใจร้ายทำลายความดีของสัตว์ ในสมัยก่อนเขาย่งกราบทูลขอองค์สมเด็จพระชินวรสรงตรัสแต่ก็ตรงตัดว่าในสมัยก่อนจากชาตินี้ก็เรียกว่าไม่ได้บอกชาติประชาติไหนมีคณะบุคคลคณะหนึ่งไปฆ่าสัมผภาแล้วลงสัมผ่าไปในมหาสมุทร ท่านก็บอกว่าไม่ค่าคนนับร้อยนี่คนเป็นร้อยร้อยนี่ต้องไมจ่จะค้าแล้วอาจจะไปเที่ยวซ้าเผากันเวลานั้นปรากฏมันมีลมโหดดวนไอคำว่าลมโหดดวนนี่มันเป็นลมที่มีความแรงมากเกิดขึ้นในมหาสมุทรเรือต้านกำลังลมไม่ไหวขึ้นแรงจัดเลยก็ลมซ้มาเผาก็แตก คนนั่งหลายต่างก็ว่ายน้ำหนีความตายแต่อย่าลืมว่ามาหาสมุทรมันไม่เล็กหนีไปเท่าไรก็ตายเท่านั้นถ้าไม่พบเกาะไม่พบแก่งไม,ไม่พบชูชีพเป็นที่อาศัยแล้วสามีพัญญาสองคนสามีคนหนึ่งพัญญาคนหนึ่งที่ไปในเรือนั้นได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือหนึ่งแผ่น ต่างคนก็ต่างเกาะปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสขึ้นไปในที่สุดคลื่นก็ซัดคนสองคนเข้าไปใกล้กเกาะแห่งหนึ่งคนสองคนนั้นขึ้นอาศัยอยูบรร่บนเกาะตามธรรมดาคนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านคนก็ดีสก,ก็ดีจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหารเจนั้นสองคนนี้นั้นมีความหิวเกิดขึ้น หม้อหอยมันก็ไม่มีไม่ขีดก็ไม่มีมนมมี่ไม่รู้จะกินอะไรดีก็เลยมองไปมองมาเห็นนกมันมีมากบนเกาะนั้นก็ไม่มีคนไปถึงไอ้นกก็เลยไม่ค่อยกลัวคนคนเดินก็ไปใกล้นกก็ทํเาเฉยๆเลาวไม,ม่เคยอันตรายจากคนเลยไม่รู้จักพยามมจุราช เธอทั้งสองก็เอาไข่นกเข้ามากินก่อนเพื่อเป็นการประทังความหิวกินไปกินมาหลายวันเข้าไข่นกก็หมดต่อมาเมื่อไข่นกหมดความหิวมันก็ยังไม่หมดวันต่อมาหิวไม่ไรู้ทำยังไงก็จับลูกนกเล็กๆมากินอีกเมื่อกินลูกนกหมด มันก็ยังไม่หมดความหิวชีวิตยังมีอยู่ก็กินพ่อนกแม่นกสมเด็จพระสัมมา,าสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าโพธิราชกุมารเถ้าเธอไม่เว้นกรรมชั่วทั้งสามวัยวัยต้นคือไขไวัยกลางคือลูกนกวัยสุดท้ายคือพ่อนกแต่แม่นกฉะนั้นเธอจึงจะไม่มีโอกาสมีลูก ในวัยหนุ่มก็ดีในวัยกลางคนก็ดีในวัยแก่ก็ดีหาลูกม่ได้แน่ชาตินี้เวลาชาตินี้ทั้งชาติเธอจะต้องไม่มีลูกแต่พูดมาถึงตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาเจ้าพุทธบริษัทเวลานี้โภชนาการและโภชนากรอนอะไรเขาไม่ทราบคือว่าพวกที่แนะนําเรื่องการกินก็อะไรกัน ในะ้โภชนะโจชนะังเลยมันขี้เกียจมันก็เราว่ากินนจะเป็นภาษาแขกภาษาแขกต่มาไม่ค่อยอยากพูดเรียนเหมือนกันเพราะเป็นคนไทยเราพูดกับภาษาไทยดีกว่าแล้วพวกที่กรรมการการกินไม่จะแนะนําอาหารอย่างนั้นดีเนื้อสัตว์ประเภทนี้ดีผักะนั้นดีไขด่ดีล่อก,กันยีปาทะ ตอนนี้แนะนำไข่กันมากไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่นก็เลยสงสัยว่าคนกินไข่สมัยนี้เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นนมเป็นสาวคงไม่มีลูกเพราะพธิราชุมาณุเจา้าสนัดว่าถ้าเธอเว้นไม่กินไข่เธอก็จะมีลูกวมายังเป็นนมเป็นสาวพระธมวยัยแต่ว่าเธอกินไข่ แต่ว่าเธอเว้นไม่กินลูกนกเธอก็จะมีลูกในวัยกลางคนถ้าเธอกินทั้งไข่กินทั้งลูกนกไม่กินพ่อนกแม่นกเธอก็จะมีลูกมาวัยแก่แต่ว่านี่เธอกินหมดทั้งสามวัยเป็นนว่าชาตินี้ทั้งชาติเธอจะหาลูกไม่ได้นี่ก็มันดาญ,ญาโยงพุทธบริษัทหลายที่หาลูกไม่พบ ทำยังไงยังไงก็ควานหาลูกไปได้โปรดทราบว่ากรรมของท่านกับกรรมของโพธิราชกุมารจะมีสภาพคล้ายคลึงกันแต่เวลานี้คนกินไข่มากต่อไปคนหนุ่มคนสาวไม่มีลูกสบายมากถ้ายังไม่ถึงวัยกางคนไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูกไม่ต้องใช้ยาคุมกําเนิดไม่จ้งตั้งใช้ถุงไม่ต้องผูกไม่มีลูกแน่ พอได้กินไข่ดะถ้าใครกินลูกนกลูกไก่ลูก,ก,ลลกเป็ดบ้างก็เพิ่ทราบาว่าวัยกลางคนไม่มีลูกอีกใครกินพ่อนกแม่นกพ่อเป็ดพ่อไก่แม่เป็ดแม่แมไก่บ้างเกิดไปชาติหน้าตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกสบายมากปุดตังคีเวพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าวงลูกหขคอ ถ้าเราไม่มีลูกแล้วก็มีความสุขไม่ต้องหนักใจการมีลูกดีหรือไม่ดีก็ต้องตอบว่าสุดแล้วแต่กฎของกร,รมถ้าลูกมาจากเทวด,ดาและลูกมาจากพรหมแล้วพ่อกับแม่มาจากเทวด,ดาหรืมาจากพรหมก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นนั้นว่ามีลูกทั้งแม้วา่ามีทุกข์จากการเลี้ยงดูให้การรึกษาให้การแนะนําจับจ่ายใช้สินมากขึ้นแต่ก็มีความสุขเพราะลูกดีแต่ทั้งนี้ก็ต้องพ่อดีแม่ดีว่าพ่อกับแม่มาจากเทวดาหร้อผมถ้าลูกมาจากอบายภูมิก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติ เอาดีไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพราะพวกสัตว์นรกเป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเขาไม่มีความดีพอที่จะส่งความดีไ่ได้สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดีสิ่งนั้นพวกนี้เห็นว่าไม่ดีแล้วสิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลวเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกันพวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการมีลูกจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่กฎของกรรมแล้วคนเราจะมีลูกแล้วไม่มีลกูกที่สงสัยกันมากว่าทำไมจึงไม่มีลกูกไอ้ความจริงข้อคู่ตัวภวเมรและพนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิดถ้าสมรรถภาพก็ดีอาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากเสีอีก แต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกให้มันเกิดขึ้นมาได้ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทำไมจึงไม่มีลูกก็โปรดทราบตามเดิงน,นี้มองดูเวลาก็ใกล้จะจบตอนนิทานกันไปท่านนั้นหลายคงจะจำได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรผู้ก่อพระศาสนาพุทธ <c oughs> เวลานี้ร่างกายของพระองค์ก็พัง แล้วองค์เองก็ปล่อยพนิพานการปานิพานไม่ได้ร่างกายไปด้วยเอาความดีเกาะอธทิตสมาในกายไปท่านโพธิราชกุม,มารก็ดีพระสงฆ์ท่านหลายเวลานั้นก็ดีเวลานี้ไม่เหลือแล้วท่านบุกฟังท่านคิดว่าร่างกายของท่านจะอยู่ตลอดการตลอดสมัยไหมถ้าคิดอย่างนั้นพลาดท่ามาก จงคิดว่ายังไงไงเราก็ต้องตายความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้คิดไว้เสมอตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมิที่เราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์้วยปัญญาเพื่อความมั่นคงของความเคารพและจะทรงสินให้บริสุทธิ์คารวาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างต่ำก็สินห้า สมณเนนสินสิบพระสินสองร้อยี่เจ็ดคาดว่าจะสินแปดได้ก็ดีประเร่องของท่านแค่สินห้าก็พอในกําลังใจคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขึ้นชี่ว่าการเกิดเป็นน์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรมก็ดีเป็นแดนเต็ม,ม้วยความทุกข์เราไม่ต้องการสามแดนนี้จุดที่เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานในกําลังใจของทุกท่านทรงอย่างนี้แล้วก็จะตัดบาปอกุศลเก่าๆทั้งหมด ส่วนที่เหลือคือเสือเหลือดด้บุญกุศลจะนำตนไปสู่สุคติยังต่ำสวรรค์ยัยงกลางรูมโลกจิตสะอาดที่สดไปในพานกานาันแน่ชาตินี้เมื่อเวลาบอกหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลขวัญดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังจงหลับฝันดีด้วยกันทุกคนสวรรัสดีฝันดีด้วยกันทุกคนสวรรัสดี ฟันดีด้วยกันทุกคนสวัสดีฟันดีด้วยกัน